สวัสดีครับ เดี๋ยว เรามาดูในเรื่องของฐานข้อมูลนะครับกับโปรแกรม SQL Server นะครับว่า หลักๆเนี่ยมันต้องติดตั้งตัวไหนบ้าง แล้วก็มันทำงานยังไงนะครับ ก็ตัว SQL Server นะครับจะเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการ จัดการฐานข้อมูลนะครับ เก็บข้อมูลต่างๆ นานา จัดการฐานข้อมูลต่างๆ นานานะครับ เยอะแยะ ทีนี้มันจะมี 2 อย่างนะครับ 2 โปรแกรมที่เราต้องทำการติดตั้งลงไปในคอมพิวเตอร์ของเราเพื่อที่จะให้ตัวของSQL Server เนี่ยมันทำงานได้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือติดตั้งตัวฐานข้อมูลลงไปที่เครื่องของเรานะครับ เป็นตัวฐานข้อมูลนะครับ ฐานข้อมูลแท้ๆเลยนะครับ ก็พิมพ์ไปใน Google ก็จะมีนะครับ ก็โหลดได้ฟรีนะครับ เป็นตัวชื่อว่า SQL Server นะครับ ตัวนี้ นะครับ วิธีโหลดก็เราก็จะโหลดตรงนี้ครับ เลื่อนลงมา โหลดตัว Express ตัวนี้มาครับ แล้วก็ติดตั้งตามปกติทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นตัวฐานข้อมูลนะครับ เป็นตัวฐานข้อมูลที่มันจะถูกติดตั้งลงไปในเครื่องของเรานะครับ เพื่อเก็บข้อมูลต่างๆ นานานะครับ ทีนี้อันนี้มันเป็นเพียงแค่ตัวฐานข้อมูลเฉยๆนะครับ เป็นแค่ฐานข้อมูล เวลาเราจะเข้าถึงเนี่ยต้องเข้าถึงผ่าน Command Line นะครับ ซึ่งจะต้องมีการโค้ดมีการอะไรนะครับ ซึ่งก็อาจจะใช้งานยากนิดนึงนะครับ ถ้าเราไม่ใช่แบบผู้ชำนาญการมากนะครับ ก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะครับ นอกจากตัวที่เป็นเนื้อฐานข้อมูลแล้วครับ ยังมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ครับ มันจะชื่อว่า SSMS อันนี้คือชื่อย่อของมันนะครับ SSMS นะครับ ตัวนี้มันย่อมาจาก SQL เนี่ย SQL Server Management System ไม่ใช่ System Studio นะครับ Management Studio นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวในการจัดการตัวของฐานข้อมูลเมื่อกี้ครับ ตัวของฐานข้อมูล SQL คือ SQL เนี่ย SQL Server มันเป็น ตัวเก็บข้อมูลเนาะ มันเก็บข้อมูลเข้าไป แต่ว่าทีนี้วิธีการในการที่จะเข้าถึงตัวฐานข้อมูลได้เนี่ย มันต้องมีโปรแกรมอีกตัวมารองรับนะครับ เหมือนเป็นหน้าตา เหมือนเป็น UI ของมันนะรองรับเพื่อที่จะให้เราเข้าถึงตัวฐานข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะครับ มันจึงต้องมีตัวนี้ในการจัดการตัวฐานข้อมูลนั้นนะครับ เวลาเราจะ เขียนคำสั่งเพื่อที่จะเรียกดูข้อมูล เพิ่มข้อมูลอะไรเข้าไป เราก็จะต้องมีตัวนี้ก็จะใช้งานได้สะดวกขึ้นนะครับ ฉะนั้นจะโหลด 2 ตัวนะครับ แต่หลักๆ คือต้องโหลดตัวนี้ก่อนนะครับ SQL Server ตัวนี้นะครับ โหลดตัวนี้ติดตั้งลงไปก่อน แล้วค่อยโหลดตัว SSMS ตัวนี้นะครับ ติดตั้งตามลงไปนะครับ ตาม step ถ้าไปติดตั้ง SSMS ก่อนเนี่ยไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะไม่รู้ว่า มันจะหาฐานข้อมูลไม่เจอนะครับ มันจะหาฐานข้อมูลไม่เจอแล้วมันจะติดตั้งไม่ได้นะครับ ฉะนั้นต้องติดตั้งตัวเซิร์ฟเวอร์ไปก่อน แล้วค่อยติดตั้งตัวจัดการทีหลังนะครับ โอเค อันนี้ก็โหลดปกติเนาะ กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชัน19 นะครับ ก็กดโหลดตรงนี้เข้าไปติดตั้งตามปกติได้เลยนะครับ หน้าตาของมันนะครับ อันนี้โหลดไปแล้ว หน้าตาของมันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ เวลาเราติดตั้งเสร็จแล้ว ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเปิดได้ก็จะหน้าตาอย่างนี้นะครับ อันนี้คือหน้าแรกเลยที่เราจะเจอเวลาเปิดตัวโปรแกรมเข้ามานะครับ อันนี้มันจะเป็นหน้าต่างให้เรา connect ตัวเซิร์ฟเวอร์ครับว่าเราจะ connect ตัวเซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับ เราจะมีหลายเซิร์ฟเวอร์ก็ได้นะครับ ก็จะมีให้เราเลือกนะครับ server type ตรงนี้ประเภทของตัวเซิร์ฟเวอร์จะเป็นประเภทแบบไหนนะครับ ปกติทั่วไปเราก็จะใช้ตัวนี้ Database Engine อยู่แล้วครับ เป็นค่า default เนาะ Server name ตัวนี้ก็ถ้าใครมีหลายตัวตัวเซิร์ฟเวอร์หลายเซิร์ฟเวอร์ก็จะมีให้เลือกนะครับ แต่ทีนี้ในเครื่องนี้มีอันเดียวเนาะ อันนี้ก็จะปกติมันจะเป็นชื่อคอมพิวเตอร์เรานะครับ เราไม่ได้ไปตั้งอะไร มันจะเป็นชื่อ default จะเป็นชื่อเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ตามด้วยอันเนี้ย SQL Express ตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ การ authentication ก็คือการยืนยันตัวตนนะครับ การยืนยันตัวตนว่าเหมือนเป็นการล็อกอินนะครับ เอาง่ายๆ เหมือนเป็นการล็อกอินนะเนาะ ว่าจะเข้าไปเนี่ย เข้าไปด้วยสิทธิ์ใคร เป็น user อะไรเข้าไป นะครับ ถ้าไม่อะไรมากก็เป็นตัวนี้ครับ Windows Authentication นี่ก็จะเข้าไปได้เลย เป็นการยืนยันตัวตนผ่านตัว Windows เนาะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าคือในฐานข้อมูลจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่แค่ว่า คือคนที่จะเข้าไปได้ครับเนาะ เราอาจจะต้องมีการสร้าง username สร้าง password เพื่อที่จะสามารถเข้าไป ดูในตัวฐานข้อมูลตัวนั้นได้นะครับ ไม่งั้นก็ใครก็เข้ามาฐานข้อมูลเราได้เนาะ นะครับ ก็มันจะมีให้เลือกตัวนี้ครับ การ authent ที่มากขึ้น ถ้าเกิดว่าเราตั้ง username ตั้ง password ไปแล้วเนี่ย เราสามารถใช้ตัวนี้ครับ SQL Server Authentication ตัวนี้ นะครับ มันจะให้กรอก username แล้วก็ password นะครับเข้าไปเนาะ เพราะว่าในตัวของฐานข้อมูลเนี่ย มันมีผู้ใช้หลายระดับ เราจะกำหนดสิทธิ์ให้ผู้ใช้แต่ละคนที่เข้ามาใช้ตัวฐานข้อมูลเนี่ยนะครับ มันมีหลายระดับ เช่นเป็นแอดมินคือ administrator คือเขาสามารถเข้าได้หมดเลยทำอะไรก็ได้ หรือบางอย่างเราจะกำหนดให้บาง user สามารถ ดูได้อย่างเดียวก็ได้นะครับ หรือ บาง user สามารถสร้างฐานข้อมูลได้ก็ได้ ดูได้สร้างฐานข้อมูลได้แต่ลบไม่ได้อย่างเงี้ยครับ หรือจัดการได้แค่ของตัวเอง จัดการของคนอื่นไม่ได้นะครับ ก็ได้นะครับ อยู่ที่เราจัดการตัวของ user ยังไงนะครับ มันจะมีการให้สิทธิ์ของ user ว่า user คนไหนทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเค ทีนี้เอาง่ายๆก่อนนะครับ Windows ตัวนี้ Authentication แล้วกด Connect ไปเลยครับ อ่ะอันนี้คือสำเร็จแล้ว นี่คือ Connect สำเร็จนะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างตรงนี้มานะครับ อันนี้คือหน้าต่างในการ Connect นะครับเนี่ยสำเร็จแล้ว ตอนนี้เรา Connect ฐานข้อมูลที่ชื่อนี้ desktop ตึ๊ดๆๆตรงนี้นะครับ ทีนี้ วิธีการใช้งานนะครับ วิธีการใช้งานในฐานะที่เราเป็น IT นะครับ Software Developer นะครับ เราจะใช้ Command นะครับคำสั่งในการเข้าถึงตัวฐานข้อมูลนะครับ เราจะเริ่มต้นจากการสร้าง query ขึ้นมาใหม่นะครับ query ตรงนี้ครับ new query ตรงนี้ new query นะครับ ตรงนี้กดเข้าไปปุ๊บ รอสักครู่ มันจะสร้างตัวหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมาให้เราสำหรับการพิมพ์ command พิมพ์โค้ดเข้าไปนะครับ ในการสั่งให้ฐานข้อมูลทำงานอะไรบางอย่างที่เราต้องการ นะครับ ก็ตัวนี้นะครับสามารถกด Ctrl แล้ว scroll เมาส์เข้าออกได้นะครับเป็นการซูมเข้าซูมออก เผื่อตัวเล็กไปใหญ่ไปนะครับสมมติสักประมาณนี้นะครับ เราก็จะพิมพ์ลงไปในตัว command line ตัวนี้ครับเนี่ยตัวนี้ครับ แล้วก็ให้มันแสดงผลออกมานะครับ เช่นเอาคำสั่งง่ายๆก่อน สมมุติว่าเราอยากที่จะ รู้ว่าในฐานข้อมูลเราตอนนี้ครับในเครื่องเรามีฐานข้อมูลอะไรบ้างที่อยู่ภายในเครื่องเรา นะครับ เราก็จะใช้คำสั่งว่า select นะครับคำสั่งว่า select select คือการเลือกเนาะนะครับ เดี๋ยวก็จะมี select แบบต่อๆไปนะครับ ทีนี้ select ขึ้นมาก่อนนะครับ select ถ้าเราพิมพ์คำสั่งถูก command ถูกมันจะขึ้นเป็นสีๆให้เรานะครับ ถ้าพิมพ์ไม่ถูกมันก็จะมีไอตัวเส้นใต้ตัวนี้ครับสีแดงๆขึ้นมา บอกว่ามันมีอะไรผิดพลาดตรงไหนสักอย่างนะครับ Select เสร็จแล้วเราอยากที่จะรู้ ว่าในฐานข้อมูลมีอะไรนะครับ เราใช้คำสั่งต่อไปว่า name เราอยากเรียกดู name นะครับ ก็คือชื่อ รายชื่อฐานข้อมูลนะครับ select name from sys dot database นะครับ b databases อย่างเงี้ยนะครับ select name อันนี้เห็นไหมมันก็จะไม่ error นะครับ ถ้าเราพิมพ์ถูกตัวนี้นะครับ ความหมายของมันนะครับ ความหมายของมันก็คือว่า select ก็คือการเลือกชื่อมาจาก system database คือ database ของระบบอะครับ เลือกชื่อออกมา คือเรียกชื่อออกมาทั้งหมดว่ามันมีชื่ออะไรบ้าง ชื่อฐานข้อมูลในระบบของเราตอนนี้มีชื่ออะไรบ้าง ก็จะเป็นการเรียกดูชื่อฐานข้อมูลในระบบนะครับ ก็ภาษาที่ใช้ตอนนี้ อันนี้คือภาษา SQL นะครับ หรือบางทีเขาก็จะเรียกว่า SQL นะครับ ก็เป็นภาษาเขาเรียกว่าเป็นภาษาระดับสูงอะนะครับ เป็นภาษา programming ระดับสูงนิดนึงนะ ที่เป็นภาษาระดับสูงเพราะว่ามนุษย์เข้าใจได้ง่ายนะครับ ภาษาโปรแกรมอันไหนที่มนุษย์เราเข้าใจได้ง่ายมากๆ ก็จะเรียกว่าระดับสูงสูงสุดอะไรเงี้ยนะครับ ถ้ายิ่ง มนุษย์เราอ่านยากก็จะเป็นภาษาระดับต่ำนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างเป็นภาษาระดับสูง เพราะว่าคือเราอ่านนะ มันก็จะเป็นเหมือนภาษาอังกฤษทั่วไปนะครับ select ก็แปลว่าอะไร คือถ้าเราแปลตัวภาษาอังกฤษออกเราก็จะรู้นะครับ select ก็แปลว่าเลือก name ก็ชื่อ from ก็จาก อันนี้ก็ system database นะครับ ก็เลือกชื่อจาก system database ออกมาดูซินะครับ ว่าเป็นยังไง เห็นไหมมันเป็นภาษาที่ค่อนข้างอ่านง่าย ถ้าเราแปลออกมันเราก็เข้าใจนะครับ โอเค ทีนี้อันนี้คำสั่งบรรทัดเดียวจบแล้วนะครับ วิธีการรันหรือ execute ตัวนี้นะครับ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ออกมาตามที่เราต้องการนะครับ ก็คือกดปุ่มนี้ครับ execute ตัวนี้เหมือนปุ่ม play ตรงเนี้ยนะครับ กดเข้าไปหนึ่งที หรือเพื่อความไวจะกด F5 ที่คีย์บอร์ดก็ได้ นะครับ จะกด F5 ที่คีย์บอร์ดก็ได้เพื่อความไว สมมุติอาจารย์กดตรงนี้ปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์ในการที่ execute มันออกมาดูจากคำสั่งนี้นะ ผลลัพธ์จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้ครับ ด้านล่างเห็นไหมมันจะมี result ให้เราดูตัวนี้ นะครับ ตัวนี้จะมี result ให้เราดูว่าตรงเนี้ยในฐานข้อมูลเนี่ยมีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ แน่นอนมี1master 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ในเครื่องอาจารย์จะมีเท่านี้นะครับ master พวกเนี้ย1 2 3 4 นะครับ รู้สึกจะ 4 ตัวนี้นะครับ 4 ตัวนี้จะเป็นแบบค่า default ของมันอยู่แล้วที่มันมีจากตัวระบบของเขาอยู่แล้วนะครับ ส่วนอันนี้เป็นฐานข้อมูลอื่นที่มีในเครื่องอาจารย์ที่สร้างขึ้นมาเองนะครับ ก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ query ออกมาได้นะครับ query ข้อมูลออกมาได้นะครับ ทีนี้วิธีการ select ออกมานะครับ ไม่ใช่ select query ออกมานะครับ execute มันออกมาเนี่ยนะครับ นอกจากเรากด execute ตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็หรือกด F5 แล้วเนี่ย ถ้าเรากดปุ๊บนะครับ กด execute ตัวนี้ปุ๊บ มันจะรันทั้งไฟล์ตัวนี้ครับ ที่เรากำลังพิมพ์อยู่เนี่ย มันจะรันมาหมดเลย สมมุติว่าเรามีคำสั่งอื่นอีก เช่นอาจจะเป็นคำสั่งในการเพิ่มในการลบ สมมุติ อาจารย์มีคำสั่งอื่นอีก select star from นะครับ from master สมมุตินะ สมมุติ คือมันมีหลายคำสั่งอยู่ในนี้นะครับ มันน่าจะอันนี้ไม่ได้ เพราะว่า from จุดๆๆแล้วกัน สมมุติให้ดูนะครับ จุดๆๆสมมุติให้ดู ว่ามันมีคำสั่งอื่นอีก หรือแบบคำสั่งอื่นอีก เช่น insert into จุดๆๆนะครับ มีหลายๆคำสั่งเนี้ย คือถ้าเรากด execute ไปเลยเนี่ยครับ มันจะรันหมดนี่เลย ซึ่งบางทีเราก็บางอย่างเราไม่ได้ต้องการให้มันรันด้วยพร้อมกัน บางอย่างไอ้ตัวนี้รันไปแล้ว ไม่ได้อยากให้มันรันซ้ำเดิม อยากจะรันแค่บรรทัดนี้ หรืออยากจะรันแค่บรรทัดนี้นะครับ วิธีการก็คือให้เราคลุมครับ คลุม เอาเมาส์เนี่ยครับ คลุม เอาเมาส์เนี่ยครับ คลุม แล้วก็ค่อยกด execute หรือ F5 ที่คีย์บอร์ด มันจะเป็นการรันแค่ช่วงที่เราคลุมไว้นะครับ มันจะรันแค่ช่วงที่เราคลุมไว้ ช่วงอื่นเนี่ยมันจะไม่โดนรันไปด้วย จะไม่โดน execute นะครับ หรือถ้า คีย์บอร์ด สมมุติเราไม่ได้ใช้เมาส์เราถนัดคีย์บอร์ดมากกว่านะครับ เราสามารถกดลูกศรเนี่ยนะครับ ลูกศรที่ตัวคีย์บอร์ดนะครับ ขึ้นลงซ้ายขวาเนี่ยในการบังคับตัว cursor ตัวนี้ได้ นะครับ บังคับตัว cursor ตัวนี้ได้ ไปทีละคำนะครับ ทีละตัวอักษรก็ได้นะครับวิธีใช้ตัว cursor ตัวนี้นะครับ วิธีใช้ก็คือ ก็ขยับขึ้นลงปกติเนาะ ขึ้นลงจะขยับปกติ ทีนี้ถ้าอยากคุมให้กด shift ค้างครับ shift ค้าง แล้วก็กดลูกศรตามที่เราอยากจะคุม เช่นจะคุมไปทางขวานะครับ ก็กด shift ค้างแล้วก็ลูกศรขวา มันก็จะคุมทีละตัวอักษรอย่างนี้ นะครับ มันก็จะคุมทีละตัวอักษรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าจะเห็นว่ามันช้าเนาะ มันช้านะครับ กว่าจะคุม สมมุติจะคุมให้บรรทัดเดียวเนี่ย กด shift ค้างไว้ ปุ๊บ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  เนี่ยมันช้านะครับ ทีนี้หลายคนอาจจะบอกว่ากด shift ค้างแล้วก็กดลูกศรขวาค้างไว้สิ ปึ๊บ เห็นไหมมันก็จะค่อยๆไล่ step มาอยู่ดีนะครับ ก็จะช้าอยู่ดี ทีนี้วิธีที่ไวขึ้นมาอีกนิดนึงคือกด shift แล้วก็ control ครับ การกด control คือการ ขยับไปทีละคำนะครับ ถ้าเรากด Ctrl ไปด้วย Ctrl คือการขยับไปทีละคำนะครับ1คำเนี่ย อย่างเนี้ย อันเนี้ย1คำเนี่ย select คือ1คำ name คือ1คำ from คือ1คำนะครับ ถ้าเรากด Ctrl ค้างเนี่ย มันจะขยับไปทีละคำ เช่น สมมุติ Ctrl เฉยๆนะ ไม่กด Shift นะครับ Ctrl ค้างลูกศรขวาปุ๊บ เห็นไหมมันจะกระโดดมาอีกคำหนึ่งเลยครับ หรือลูกศรซ้ายมันก็จะกระโดดกลับไปอีกคำหนึ่งนะครับ เป็นเทคนิคแบบไวๆนิดนึงนะครับ ในการเขียนโปรแกรมนะครับ กับโปรแกรมอื่นก็ใช้ได้นะครับ เช่น VS Code อะไรเงี้ยนะครับ ก็ใช้ได้ ทีนี้จะคลุมทีละคำก็ Ctrl Shift แล้วก็ลูกศรขวาครับไปเรื่อยๆ เห็นไหมมันก็จะไวขึ้นนะครับ หรือจะคลุมลงมาข้างล่างก็ Ctrl Shift แล้วก็ลูกศรลงล่าง ลูกศรขวาก่อนอ่ะขวาไปเรื่อยๆปุ๊บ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 อ่ะก็ได้นะครับ โอเค นี่หรือ Shift แล้วก็ลูกศรลงล่างมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ Shift แล้วก็ลูกศรลงมาข้างล่างปุ๊บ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 ก็จะเป็นการคลุมที่ไวขึ้นเนาะ ก็สมมุติจะลบก็คลุมกดลบทั้งเลยนะครับ ก็แล้วแต่ลองปรับประยุกต์ใช้ดูนะครับ ทีนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งเช่น เราอยากที่จะใช้ ตัวคำสั่งเนี้ยนะครับ อยากจะพิมพ์คำสั่งแบบเนี้ยอีกบรรทัดหนึ่งนะครับ ก็กด Ctrl C นะครับ เอาเมาส์มาไว้ที่จริงตรงไหนก็ได้ไม่ใช่เมาส์ดิ ตัว cursor ตัวเนี้ยครับ ตัว cursor ในการพิมพ์ตัวเนี้ยมาไว้ตรงไหนก็ได้ในบรรทัด สมมุติอาจารย์จะก๊อปทั้งบรรทัดบรรทัดนี้เลยนะ ทั้งบรรทัดนะครับ ก็เอามาวางไว้ สมมติวางไว้ข้างหลัง กด Ctrl C ครับปึ๊บ แล้วก็ Ctrl V มันจะก๊อปลงมาข้างล่างเองเลย นะครับ ไม่ต้องไป คลิกขวาอะไรวุ่นวายนะครับ กดเลยค่ะที่บรรทัดแล้ว Ctrl V วางลงมาเลยนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนเอานะครับ เช่นจะเปลี่ยนอันนี้เป็นชื่อฐานข้อมูลตุ๊ดๆๆก็แล้วแต่ นะครับ ก็แล้วแต่ก็ได้ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆ น้อยๆในการใช้ตัว คีย์บอร์ดนะครับ แบบว่าไม่ต้องใช้เมาส์นะครับ ในการพิมพ์ coding นะครับ โอเค คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ